ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Chayani CHANNGAM นะคะ รหัสนิสิต 6210551670 ค่ะ วันนี้จะมาอธิบายคำตอบของโจทย์ข้อที่ 1.1 แล้วก็ 1.2 นะคะ ค่ะ โจทย์ต้องการให้วาดหน่วยความจำ Memory Map นะคะ ของ Microcontroller อุดมคติขนาด 64 KB กับหน่วยความจำ ROM A เบอร์ 2764 แล้วก็ ROM B เบอร์ 62256 นะคะ แล้วก็ให้แสดงออกแบบวงจร Address Decoder ตามข้อ A เพื่อควบคุมหน่วยความจำอย่างละเอียด แล้วก็ต้องการให้วาดฮาร์ดแวร์เชื่อมต่อไมโครคอนโทรลเลอร์กับหน่วยความจำต่างๆนะคะ ในส่วนของข้อที่ 1.2 นะคะ ก็ต้องการให้วาดหน่วยความจำของไมโครคอนโทรลเลอร์อุดมคติขนาด 64 KB หน่วยความจำ ROM C เบอร์ 27128 แล้วก็ RAM D 6264 ค่ะ แล้วก็ให้วาดออกแบบวงจร Address Decoder นะคะ แล้วก็วาดฮาร์ดแวร์ อันนี้จะเป็น ROM A 2764 นะคะ ก็จะเป็น address 0000 H แล้วก็ถึง 1FFFH นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น RAM B 62256 address A 000 H นะคะ แล้วก็ BFFFH แล้วก็อันนี้จะเป็น ROM C 27128 ค่ะ 4000 H แล้วก็ 5FFFH อันนี้ RAM D นะคะ 6264 address 6000 H แล้วก็ 7FFFH ค่ะ แล้วก็ในส่วนของการต่อวงจรนะคะ อันนี้จะเป็นวงจรของข้อที่ 1.1 นะคะ เราจะใช้ Z80 CPU นะคะ ต่อเข้ากับ ROM A 2764 แล้วก็ต่อเข้ากับ RAM B 62256 ค่ะ ตรงนี้จะเป็นตัว IC 74LS138 นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นวงจรของข้อ 1.2 ค่ะ ก็คือข้อนี้จะรวมวงจร RAM D 2764 ROM C 27128 ROM A 2764 แล้วก็ RAM B 62256 ค่ะ ตัวนี้จะเป็น IC 74LS138 นะคะ ค่ะ อันนี้จบข้อที่ 1 ค่ะ ขอบคุณค่ะ